ราศีต่อไปเลย ราศีพิจิกทายไว้นิดนึงอยู่แล้วแต่เอาใหม่
ละ
นะฮะราศีพิจิกเป็นไงครับอาจารย์
ราศีพิจิกเนี่ย
วันนี้มาแล้ววันนี้มาแล้วมาเลงแล้วต้นเรือนตัวเอง
ดาวราศีเกิดคือพระอังคารเนี่ย
ครับ
ยกเข้าฝั่งตรงข้ามนี่
มาแล้วมาแล้ว
ตั้งแต่21 กุมภา
ครับ
เวลาไปยกเข้าเนี่ยมันมีกฎได้กฎอยู่กฎหนึ่ง
ว่า
กิตะสัตตะต้องภูมิน
อืม
ภูมินก็คืออังคาร
ครับ
อสุรินองค์เกงกล่าวไว้นี่คือพระราหู แม้ชาติใดตัวเราอัปลักษณ์สิ้นดีกูจะแสดงได้ยศนั้นเสมอผม
อ๋อแปลว่านี่ช่วงเวลาเลยเนี่ย
แบบ ก็เป็นได้อย่างเสียอย่างเหมือนกัน
ครับ
อีกด้านหนึ่งดีอีกด้านหนึ่งเสียก็ได้เหมือนกันอย่างนั้น
ครับ
นะครับแต่ดีกว่าอยู่ตรงนี้แน่นอน
แต่ต้องดีกว่าตอนที่อยู
ดีกว่าที่ผ่านมาแน่นอน
่ดีกว่าที่เป็นเกษตรอ่ะ
ดีกว่าที่ผ่านมาแน่นอน
ครับ
ชีวิตเจ้าตาเนี่ยก็จะมีโอกาสที่อะไรมันอยู่ครับอยู่ร่วมพระราหู
ครับ
อยู่ร่วมพระราหูตัวนี้อยู่บ้านใคร ไปอยู่บ้านตรงข้ามซึ่งราหูตัวนี้แลกเดือนกับพระศุกร์ด้วย
ครับ ครับ
ก็มีโอกาสที่จะ ได้บ้านได้รถได้หลักทรัพย์ได้ที่ดินได้อะไรได้นะครับมีโอกาส มาจากเรื่องเกี่ยวกับการงานก็ได้ทำไมเพราะการดาวการงานมาอยู่กับพระศุกร์ตัวนี้
เพราะ ไปอ ยู่จริงๆดาวสวยนะ
เพราะนั้นมีโอกาสที่จะ ไอ้คู่ครองคนรักหุ้นส่วน
ครับ
ผู้ร่วมคู่กรณีคู่พันธสัญญาก็ได้
ครับ
ที่มีโอกาสที่เราจะไปเจอหุ้นส่วนได้หรือไปเจอคนรักได้เลยได้
นี่
ตัวเองไปหาเขานะ
ไม่ใช่ว่าเขามาหาเรานะ
เราต้องไปหาเขานะ
งานนี้เราต้องเดินทางไปเพราะตัวเราไปอยู่ที่นั่น
ถูกต้อง ถูกต้องเดินทางไปหาเขา
งานนี้ถ้าเกิดยังไงต้องเรียกว่าต้องง้อหน่อยนะ
ก็เราเป็นปะราชาอีกด้านหนึ่งดีอีกด้านหนึ่งเสียไง
ครับ
อย่างที่บอกแล้วก็เป็นช่วงที่ดีอีกอย่างหนึ่งคืออะไร
ครับ
พระเสาร์ตัวเนี้ย
ฮะพระเสาร์ตัวใน
ตัวใดที่โคจรมาเป็นอะไรโคจรมาเป็นมหาจักรตัวนี้อยู่กับพระราหูตัวนี้
โอ้นี่ดาวใหญ่รวมกันอยู่ 3 ตัวเลยนะ
นะเพราะนั้นก็มีโอกาสนะ
ครับ
ที่จะ แจ็คพอตแตกได้อะไรได้เหมือนกัน
ก็ขอให้แจ็คพอตแตกกับคนพิจิตรสักที
นะ ครับทำไม
นะ
ถึงมีโอกาส
ครับ
เพราะเดี๋ยวพลาดไปยกเข้านี่ไง
ฮะ
นี่ยกเข้านี่ยิ่งมีโอกาสใหญ่
ต้องให้ทางนี้ย้ายไปก่อนนะ แต่ว่าโอกาสที่ว่าอันก่อนพฤหัสยกนะ โอกาสที่ว่าเนี่ยไม่เกินวันที่16ไม่เกินวันที่16มีนาคม นะครับ
ดาวการงานเป็นไงดาวการงานอยู่ตรงนี้
ฮะ
ดาวการงานอยู่ตรงนี้ ไปอยู่ในเรือนจันทร์
ครับ
พนักงานนี้ก็เป็นไงในรอบเดือนเนี่ยมันก็อย่างที่บอกว่ามันก็สุกๆดิบๆ
การงานไม่มีอะไรให้ชื่นชม
สุกๆดิบๆแล้วก็
นะ
การงานเนี่ยหลังจากวันที่
14
14ไปแล้วการงานไปอยู่ตรงนี้ อยู่ในภพปุตตะได้งานใหม่
ถึงจะได้เริ่ม
ได้งานใหม่ๆได้สิ่งใหม่ๆ
ฮะ
มีงานใหม่ๆเข้ามานะครับ
ครับ
อะไรทำนองนั้นนะฮะอันนี้ เรื่องงานนี้ก็ถือว่าดีอยู่ดีอยู่ดีอยู่
ยังใช้ได้นะเรื่องงานใช้ได้
งานตัวนี้มาจากไหน
ครับ
งานตัวนี้มาจากใครมาจากเพื่อนผู้ใหญ่นี่เห็นไหมเพราะว่า
มาจากเพื่อนผู้ใหญ่
มาเพื่อนก็ได้เป็นผู้ใหญ่ก็ได้หรือเพื่อนที่เป็นผู้ใหญ่ก็ได้อะไรก็ได้อย่างนี้เนี่ยงานมาจากตรงนี้
ครับ ครับ
ส่วนคู่เป็นไง คู่ตัวเองเนี่ยนะฮะ
ไปแลกเรือนกับพระราหู
แลกเรือนกันอะไรกันก็ตอนนี้ยังไม่มีปัญหาอะไร
จะมี
แต่วันเดียวเวลาวันที่7แล้วเท่านั้นแหละ
จันทร์ดาวศุกร์ดับ
ไปมึงออกจากบ้านกูไปเลย
โอ้โหอย่างนี้มันอยู่ด้วยกันไม่ได้แล้ว
อ้าว คู่ดับ
ครับพูดกันไม่รู้เรื่อง
คู่ไม่มีสติ
นะ
แล้วดาวคู่เนี่ยยกเข้านี่วันที่
ได้คู่ใหม่เลย
16มันก็ไป
<laughs> คู่ไปอยู่ปุตตะ
ก็มีโอกาสที่จะไปเจอแฟนเด็กๆได้ไปเจอคนรักใหม่ได้อะไรได้ไปเจอได้อะไรได้
เนาะ นะฮะ ครับ
แล้วคู่ดับด้วย
ครับแล้วดับไปตลอดจนถึง13 เมษายนเลยนะครับ
นะครับธรรมดาอยู่ตรงนี้ดีมากนะคู่ได้ตำแหน่งอุดนะ
ครับ แล้วมันอุดนะ
คู่สวยด้วยอะไรด้วย
แต่ว่า
คู่
ปีนี้ไม่อำนวยซะแล้ว
นะฮะอันนี้
นะดับไป
ส่วนการเงินเป็นไงการเงินอยู่ตรงนี้
ครับ
การเงินเนี่ยมาอยู่ในเขตภูมิปโล ตอนนี้อยู่ในเขตภูมิโลกำลังจะโลกสุดท้ายนี่พระหัตถ์อยู่ตรงนี้เห็นไหม
ครับ ครับ
อยู่ในภพสุภะเนี่ยนะ
อ๋ออยู่ตรง
พระหัตถ์ตรงนี้ยังโดนพิษอยู่พิษใน
โดนยาวอ่ะตอนนี้
มันโดนพิษอยู่
ครับ
ก็ไม่ค่อยสะดวกสบายโยธินเท่าไหร่นะ
โดนเป็นเดือน
แต่ว่าไปอยู่ในเขตภูมิปโลก็เรื่องเกี่ยวกับหลักทรัพย์อะไรสักอย่าง
ครับ
ข้อดีคือเรื่องเกี่ยวกับหลักทรัพย์ดี
หลักทรัพย์จะดี
มีความมั่นคงอะไรทำนองนั้น
ครับ
นี่นะ
แต่ก็โดนพิษ
แต่ยังไงก็น่าจะได้เงินอยู่เพราะอะไรเพราะว่าไปอยู่ภพสุภาพมีคนช่วยเหลือเรื่องเงิน
ครับ
มีคนช่วยเหลือเรื่องเงินอยู่อะไรอยู่
เป็นอุดเนาะตัวในเป็นอุด
มีคนช่วยเหลืออยู่อะไรอยู่ คนช่วยเหลืออาจจะเป็นใครเป็นเพื่อนสังคมญาติก็ได้เนี่ยนะเป็นเพื่อนสังคมญาติก็ได้นะครับ
ครับ
แล้วก็5 เมษายนแล้วถึงจะดีมาก
ต้องรอ5 เมษายนนะ
ได้บ้านได้รถได้หลักทรัพย์อะไรอย่างนี้นะ
งั้นก็คนราศีพิจิกนะครับ อย่าเพิ่งท้อถอยนะฮะเพราะว่า ในช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ยยังพอได้เลยนะฮะ
ครับ
นะครับแล้วพอไปครึ่งเดือนหลังเนี่ยการงานใหม่ๆก็จะเริ่มเข้ามา จากนั้นเนี่ยการเงินที่จะดีเนี่ยต้องไปดีหลังวันที่5 เมษายน นะครับสรุปได้ดังนี้
ครับ
นะครับ